สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำดอกกระหล่ำอบชีสกันนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมตามในภาพเลยค่ะ นำส่วน ผสมทั้งหมดใส่ลงไปในภาชนะนะคะ เริ่มต้นด้วยดอกกระหล่ำเนย อันนี้เป็นเนยเค็มนะคะ ใส่เกลือค่ะ พริกไทยค่ะ ผงพาเมซานค่ะ เป็นพาเมซานชีสแบบผง ใส่เทสตี้ชีสค่ะเพื่อเพิ่มรสชาติ ใส่หอมใหญ่ค่ะ ใส่ผงกระเทียมนะคะ ใส่เบคอนกรอบค่ะ อันนี้ใช้วิธีลัดเอาโดทาไปใส่ ในไมโครเวฟ อย่าลืมใส่ครีมนะคะ แล้วก็นำส่วนผสมมาผสมกันค่ะ เอาเข้าภาชนะอบนะคะ ใส่ชีสเยอะๆค่ะ อบด้วยไฟ 230 นะคะ 35-40 นาทีแต่แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านค่ะ เสร็จแล้วค่ะ